โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ เจอกันตอนดึกเนาะ จะตี 3แล้วนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตโครงสร้าง XRP นะครับ <coughs> มาดึกเนาะ พรุ่งนี้นะครับ 27 เนี่ย ไม่มีคลิปเนาะ ไม่มีคลิป Dream ติดภารกิจนะครับ ก็ตามความเดิมเนาะ ยังเหลือขาขึ้นอีก1ชุดนะครับ แต่คราวนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึง เพราะว่ามอง 4 จบตรงนี้นะครับทีแรก แล้วคราวนี้จบแล้วดีดขึ้นมาย่อแล้วไม่รันเทรนเนาะ ก็มองเป็นการ บาเรียนะครับ อ่ะ ก็ มองเปลี่ยนเป็น 4 อาจจะยังไม่จบ 4 ไม่จบ นับ 1 2 ยังไม่ได้ ก็มีการแก้โครงสร้าง ยังขึ้นไม่สุดนะ มีขึ้นอีกนะครับ มีขึ้นอีก 4 น่าจะยกแล้วนะครับ ทีนี้น่าจะยกสูงขึ้น มีขาขึ้นอีกขาหนึ่ง คราวนี้ตรงนี้ก็จะกลายเป็นโครงสร้าง WXY W X A B C D E เนาะ อาจจะเป็น barrier triangle นะครับ อาจจะมียกขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ย่อ แบบนี้เนาะ สวิงนี้นะครับ ทำ4ยก ก็จะเป็น A B C D E อาจจะไม่ถึงนะ แต่ว่าน่าจะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะครับ Barrier Triangle เนาะ ใดๆก็ไม่ควรที่จะหลุด 2.8 ดอลลาร์นะครับ เป้าขาขึ้น ถ้าเป็น Barrier Triangle มีโอกาสถึง 4 ดอลลาร์อยู่เนาะ ลุ้น 4 ดอลลาร์นะครับ แต่ว่ามาเปลี่ยนโครงสร้างเฉยๆ แค่นั้น มีโอกาสขึ้นอีกนะ 3 4 5 นะครับ ก็อัปเดตโครงสร้างเฉยๆนะครับ ยังมองขึ้นอยู่เนาะสำหรับ XRP เพียงแต่ว่าเป็นออกข้างนะครับ กินเวลาเนาะ ก็เป้าเดิมนะครับ ลุ้น 4 ดอลลาร์นะครับ โอเค สวัสดีครับ